สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าเพื่อนๆสวัสดี สวัสดีวันที่8กันยายน <laughs> เดี๋ยวป้าอ้อยเข้าไปตอบคอมเมนต์ให้นะ ก็คือแบบว่าได้คนแล้วได้คนรับต้นไม้แล้วไง ก็เลยยังไม่ได้ไปตอบพอรีบแพ็คของเนาะแพ็คของเสร็จส่งเพื่อนๆไปวันนี้มี6ลังจ้ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็พรุ่งนี้ไม่ได้แพ็คหรอกเพราะว่าลุงไปยู่เวรไม่มีใครเอาไปส่งที่ไปรษณีย์วันอาทิตย์อาจจะแพ็คได้ลังหรือซ่องลัง ก็ตามคิวเลยจ้ะเนาะแล้วเดี๋ยววันจันทร์ป้าอ้อยก็เริ่มแพ็คให้ไหมสั่งไม่น่าจะได้แพ็คไม่ <laughs> ข้อแสดงความยินดีกับคนที่ได้บอนซี่ของป้าอ้อยของขวัญวันเกิดของป้าอ้อยปีนี้เนาะขอขอบคุณจริงๆจ้ะโอ้ยเกิดจะ08 03 <laughs> น้าแก่กว่าอายุขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> ป้าอ้อยเกิดพ.ศ. 2520 หรือ 2520จะมีอายุ 46 ปีเต็มบริบูรณ์จ้ะ จะเป็น46 46 ปีนี้ต่อไปก็อยากจะให้เจอแต่เรื่องดีๆเนาะเพื่อนๆเนาะ ขอบคุณขอบคุณทุกคำอวยพรเอาอวยพรขอบคุณขอบคุณจริงๆจ้ะขอบคุณจากใจขอให้พรนี้กลับไปสู่เพื่อนๆทุกคนเลยนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวป้าอ้อยก็จะส่งให้นะของขวัญนั่นแหละก็ตามคิวไปพร้อมๆเข้านี้แหละแค่ส่งชื่อที่อยู่แต่เขาส่งให้แล้วแหละดีใจดีใจดีใจสำหรับคนที่ได้ทุกคนเนาะ เอาละวันนี้ป้าอ้อยก็จะพาเพื่อนๆมาไอ้นี่มา อะไรนะมาปลูกบอนซี่อีกแล้วบอนซี่ที่แบบว่า <coughs> กระถาง10 นิ้วที่ป้าอ้อยลงไปที่เรือนลาหุ้นน่ะก็มีคนถามกันเข้ามาเยอะมากเลยก็คือว่าอยากได้ แล้วป้าอ้อยก็เลยว่ามันเป็นบอนที่น่าสะสมแล้วมันก็จะไม่ค่อยมีป้าอ้อยก็เลยเนี่ยเอาเข้าไปล้างรากมาเพื่อนๆเนี่ยล้างรากออกมาเนี่ยได้มาเป็นหลักอุ๊ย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 เดี๋ยวเปื้อนต้องค่อยๆเพื่อนๆให้มาจัดนี่ได้ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้เนาะนี่ เนี่ยจะมีหัวนี่เห็นป่ะเพื่อนๆมีหัวมีนออย่างเงี้ยป้าอ้อยก็จะมาปลูกให้ เอามาใส่กระถางให้แยกเนี่ย เพื่อนๆมันเป็นไม้ที่เขาอาจจะรวมหัวกันมาแต่เขาบอกเขาไม่เคยทำอะไรโอ้แต่มันก็นี่ไงมันเป็นนอมันน่าจะไอ้นี่แหละจ้ะเนี่ยเห็นปะมันแยกออกมาเลย โอ้นี่ก็รอยหักจากแม่มัน เขาไม่เคยทำอะไรมาแล้วจ้ะเนี่ยแต่บอกแล้วพอมันแก่แล้วมันก็จะเริ่มปั้นหัวออกจากแม่มันเนาะ เขาอาจจะฝังไว้ต้นซ่องต้นอย่างเงี้ย เนี่ยมันก็ออกปริ้นออกมาเป็นลูกเลยไอ้ที่ยังไม่ปริ้นก็นี่ไงเดี๋ยวป้าอ้อยจะให้ดูรากมันพันกัน ไม่อยากจะให้โดนเยอะนี่เห็นปะอันนี้มันเพิ่งหักออกมาจากแม่มันมากิ้งจากตรงนี้นะจ๊ะเนี่ยเห็นปะเนี่ยมันก็จะเป็นกออยู่อย่างเงี้ยเพื่อนๆ อันนี้นี่เห็นปะนี่ก็ออกมาแบบนี้อันนี้ต้นเล็ก ต้องเขียนชื่อทุกอันนะจ๊ะเห็นปะเนี่ยรอยมันหักออกมาจากเนี่ยหักจากแม่มัน เนี่ยอันนี้คือหัวแม่ใหญ่อยู่ตรงนี้อีก เห็นปะเนี่ยเขาจะมีนอเล็กๆอันนี้ก็หักออกมานี่เนี่ยมันก็จะปลายกันอยู่เนี่ยเดี๋ยวเขาก็หักออกมาเนี่ยมันจะอยู่คู่กันแบบเนี้ยเห็นปะจ๊ะ เพราะฉะนั้นใครที่ได้บอนกอนี้ก็นั่นแหละพูดง่ายๆคือเขาอายุเยอะแล้วเพื่อนๆเพราะฉะนั้นใครที่ได้เอาไปทำจำนวนหรือว่ารอเอฟจากป้าอ้อยให้รู้ไว้ว่าก็คือเป็นบอนแยกนอไม่ใช่ผ้าชิ้นเนาะสำหรับเรือนลาหุ้นนะจ๊ะเพื่อนๆมา เดี๋ยวเรามาปลูกกันไว้ก่อนเลย เริ่มที่กระถาง6 นิ้วก่อนเลือกต้นใหญ่ๆหน่อย ต้นที่พอไอ้นี้แบ่งปัน ใส่กระถางละต้นเลยจ้ะเพื่อนๆไม่ใส่เยอะหรอกพอ <laughs> เพื่อนๆมีแต่หัวใบให้ไปได้แล้ว โอ้สารรูปเอาไว้ก่อน เอ๊ะชิเมจะได้ <laughs> มาแอบกินยังไงสารรูปนี่ให้ดูหัวอย่างนี้เลยนะแล้วนี่มีใบเดียวเนี่ยก็บอกแล้วบอซี่ถ้าเกิดว่า มันมีใบเดียวหัวมันจะใหญ่แล้วนี้เชื้อป้าอ้อยอย่างนี้ปลูกไปเนี่ยเลี้ยงนอกขึ้นเนี่ยเอามาค่าย กระถางเป็นกระถางเนี่ยอันนี้เพื่อนๆเห็นป่ะเนี่ยบอกเลย ว่าถ้าเกิดนั้นเราก็ต้องเอามานี่ เพราะว่าป้าอ้อยยากจะแบ่งปันมีคนท่ามเยอะนั่นเรือราหุลเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่มีนี่เห็นป่ะเพื่อนๆได้เลยอ้าว ไม่ได้เอาไอ้นี้มาได้แล้วไม่กระถางใส่กับอันนี้ก้อนจะได้ ก็ไปกระถางที่ซอง เราก็ใส่ไปเรื่อยๆเพื่อนๆบอกเลยให้ปลูกวันละ10 ต้น10 วันก็ได้กี่ต้นพูดอยู่ใช่ไหม นั่นแหละค่อยๆทำไป นี่ อันนี้ยังไม่ค่อยกัดซี่ดีจะดูหัวเห็นประจักษ์เพื่อนๆเนี่ยปลูกไปเถอะ แยกนอแยกนอแยกให้มันเป็นดงเรือนราหุลมันจะเป็นไรไปเชียวเดี๋ยวพรุ่งนี้ไอ้นี้นะคุณซี่โคชคงเพื่อนๆ พรุ่งนี้จะแยกคุณซี่โคชคง นี่แยกนอแยกให้หมดปลูกเดียวเลี้ยง ให้เพื่อนๆดูว่าบอนป้าอ้อยคือบอนแยกนอเพราะฉะนั้นมีหัวแน่นอนรับรอง ทำก็ทำให้เห็นทุกครั้ง แต่ที่ซื้อมานะไม่รู้บอกได้เลยว่าไม่รู้ แต่ถ้าทำเองอะเห็นเนี่ยป้าอ้อยจะมาทำให้เพื่อนๆดูทุกครั้งเลย ต้นใหญ่นี้ป้าอ้อยเอาไว้ปลูกใส่กระตั้งแป้นนิ้วเนี่ย นี่กัดใบอย่างนี้แหละได้เห็นปะ บอกแหละถ้าเนี่ยมันขึ้นก้านเดียวๆอย่างเงี้ยบอนมันจะมีหัวถ้าเกิดว่าต้นนึงมันมีแบบ4 ใบ5 ใบเพื่อนๆไม่มีหัวหรอกบอนนะ ถ้าต้นยังงามอ่ะไม่มีหัวบอกได้เลย ต้องให้มันเลือกใบเดียว ถ้าเพื่อนๆอยากจะให้มัน สร้างหัวไวๆเพื่อนๆเลี้ยงข้างนอกไม่ต้องแช่น้ำแล้วก็ตัดใบมันทิ้งเลยให้มันเหลือใบเดียวเดี๋ยวมันเป็นลงหัวหมดแหละ นี่คือวิธีการนะไม่อยากจะบอกกันเนี่ยเลยบอกให้ฟัง ลองทำดูอะไม่เชื่อก็ลอง ไม่เชื่อหัวไอ้อ้อยเราจะไปเชื่อหัวใคร ไม่เชื่อหัวอ้อยแล้วอะนั่นแหละเพื่อนๆลองเอาไว้ข้างนอกให้มันเริ่มเหี่ยวเริ่มนั้น ให้มันอดยากยากพอนั้นอะยากให้มันไหวตัดใบทิ้งให้มันเลือดอยู่แค่ ใบเดียวแหละ เดี๋ยวเหอะเพื่อนๆเอ้ยปลูกไม่ทัน อุ๊ย นี่หัวเล็กหัวหน่อยนี่เห็นป่ะเนี่ย มันปริ้นออกมาหมดเลยนี่ให้มันเก็บไว้ก่อน มันต้องใส่กระถาง4 นิ้ว 5 นิ้ว 6 นิ้วต้องใส่แบบนี้นี่เพื่อนๆแยกไว้โอ้โห มันก็ สะสมเอาไว้บอนเก่าๆอ่ะ ป้าอ้อยไปเปิดเฟซ ไปย่องดูเฟซเข้ามาหน่อย พอมีเวลาโอ้โห เขาชื่ออะไรนะดงเนี่ย เขาปลูก กุมภกันหรืออะไรอะใบแดงๆอะทั้ง เต็มลานหน้าบ้าน โอ้ยโหยากจะปลูกมันจังเลย เลยนอกก็ไม่มีก็เข้า ปลูกไอ้นี้ไปก่อน แต่ก่อนเนี่ยเคย ฟันว่าจะปลูกอะไรนะเงาะทอดรูปอุ้ยค่าชิ้น ขึ้นเยอะแยะไปหมดเลยปลูกให้เป็นดงแต่แรกก็เป็นดงแล้วที่เริ่มทำคลิปใช่ไหม เป็นไปเป็นมาค่ายหมด <laughs> ตอนนี้ซ่องต้น ก็จะไม่เลือกใครว่าบอสซี่ไม่ไปไหนนี่ดูหัวมีหัวทุกอันนะจ๊ะ ไม่พอเพื่อนๆใครที่คิดจะทำบอนซี่นี้ไม่พอค่ายเพื่อนๆเชื่อป้าอ้อยใครที่คิดจะมาวงการนี้นะเข้าแล้วก็ออกยากด้วย เรื่องจริง ค่ายไม่ได้ก็ปลูกมันไว้อย่างนี้แหละเพื่อนๆปลูกให้มันสวยดู <laughs> มันจะไปสวยอย่างเงี้ยเพื่อนๆดูป้าอ้อยปลูกอะไรนะ อะไรว่าพญาพันวางกระถาง10ปลูกอะไรกระถาง10ป้าอ้อยลองมาค่ายจ้อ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 ค่ายจนหมด <laughs> ไม่เลือก จะมาพูดนะว่าบอนซี่ราค่าลงค่าตก ไม่พอ ลองดูลองดูใครที่มองหาอาชีพเสริมก็ลองดูจ้ะไม่กลัวไม่กลัวใครจะมาทำแล้วได้เยอะได้มากได้น้อยโอ้โหใครมีรายได้ก็ดีแล้วเพื่อนๆทำไปเถอะ ป้าอ้อยขนาดทำค่ายได้ทุกวันป้าอ้อยก็ยังห้าเขาส่วนทุกวันเหมือนกัน <laughs> ก็บอกเลยเฮ้ยพวกมันเป็นอะไรกันนะ ดุมากเลยเพื่อนๆมากมันเป็นอะไรกันขับตัวอะไรกันเนี่ย มันยาวอ่ะเพื่อนๆ นี่เครียดตอนมันยาวเลยต้องเลี้ยงให้ใบไม้มันออกมาให้มันสั้นๆมันจะสั้นเปล่าก็ไม่รู้แล้วจะไปวางรวมกันไม่ได้แล้วนะเพื่อนๆวางรวมกันนี่มันแย้งกัน คืนแข้งกันเลยป้าอ้อยเครียด <laughs> เวลาแพ็คนี่อยากจะร้องไห้ ว่าจะค่ายกระถาง5 นิ้วไม่ค่ายกระถางใหญ่ ก็อดไม่ได้อยู่นั้นยิบกระถางใหญ่มาอยู่นั้นเป็นโรคอะไรก็ไม่รู้ มีต้นหนึ่ง เราต้องปลูกเข้าไว้เพื่อนๆเรือนลาหุ้น ได้สัก10กระถางค่าย7เก็บ3ก็โอเคแหละ เราต้องเก็บไว้มั้งนะค่ายกินหมดนะก็งั้นแหละค่ายหมดไปเรื่อยแหละเหมือนไก่ทอง กินหมด ไม่เหลือ เก็บไปแล้ว3กระถางอ่ะต่อไปนี่กระถางใหญ่เพราะมีกอใหญ่ ใครที่เลี้ยงเป็นกอวันนี้ป้าอ้อยจะมีบอนซี่มาจำหน่ายโปรวันนี้ไม่มีโปร100เลยต้น100ไม่มีอ่ะ ป้าอ้อยวันนี้จะเป็นโปรไอ้นี่นะจ๊ะนี่เห็นป่ะมันมีนอกเนี่ยอันนี้ซ่องต้นก็ถือว่าเยอะแล้วเดี๋ยวเราแยกออกมาอีกนอกนึงนี่หักเลยนะนี่ป้าอ้อยหักออกมาแล้วนี่ ได้อีกนอกนึงหัวนึงอันนี้มีซ่องอันที่จริงก็แยกก็ได้นะเนี่ย แยกเลยดีกว่าจะได้เยอะอีกหน่อยนี่ เนี่ยก็หัวขนาดเนี้ยแล้วก็เนี่ยดูเคี้ยวสิใช่ปะ เออนั่นแหละ เราก็ ปลูกเข้าไปอีกเนี่ย โอ้โหเรือนลาหุ้นนี่มัน สวยจริงๆนะจ๊ะ มันผิดกันเรือราหุ้นมันกัดซี่ไม่หมดหรอกมันไม่เหมือนหกลง นี่กระถางแปด หนึ่งต้น วางไว้ก่อน นี่แหละกระถางแปดมันอยู่ตรงนี้ได้สักต้นจะก็ไอ้นอเล็กมาใส่ในนี้ก็ ใบก็ไม่มี ไม่รู้ไอชีเวจะได้ตัวไหนมันกิน ใส่หัวเมื่อกี้ในแหละที่แหวะไปเมื่อกี้นี่ ต้นนี้ก็จะสวยหน่อยเนี่ยมีหัวมีเคี้ยวเห็นไหมเนี่ยหลอดป้าอ้อยแหกออกไปเห็นไหม อ้าวป้าอ้อยไม่ทาปูนโอ้ยไม่ต้องทาก็ไม่ตายไม่เป็นไรมอนก้อนก็ไม่ได้ทา ดีเชย ทาไปทีๆนั่นแหละป้าอ้อยอ้าวอันนี้ดินไม่พอ เดี๋ยวต้องไปเอาดินมาใส่นะจ๊ะ เนี่ยถ้าไงเดี๋ยวป้าอ้อยก็ ข้อค่ายบอลซี่เลยเนาะเนี่ยก็คือหลักการเนาะเพื่อนๆแยกนอกแยกนอกออกมาเอามาเพื่อเอามาปลูกใหม่เพื่อนๆเราก็จะได้มีบอนซี่เยอะๆเนาะวันนี้ป้าอ้อยก็จะแยกเรือราหุ้น มาเดี๋ยวป้าอ้อยจะมาค่ายบอนซี่ให้เพื่อนๆวันนี้ก็จะเป็นโปร200 บาทเดี๋ยวป้าอ้อยข้อยกอันนี้เก็บก่อนอันนี้ดินไม่พอไว้ตรงนี้ก่อนนะแป๊บนึง วันนี้โปร200 บาทอึ๊บอึ๊บ ต้องเอาปลายมาเคี่ยนไว้ด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวลืม ไว้กันดีจังเลย มันยาว มันไขว้กันไปหมด มันยาวถึงยาวมาก เรียบร้อยมา เดี๋ยวเรามาค่ายบอนซี่กันต่อนะจ๊ะ อึบอึบ วันนี้จะเป็นต้นละไม่ใช่เขาไม่เรียกต้นเขาเรียกกระถาง พอบางกันเออ แดดซ่องลูกกระต่ายอะนั่งตรงนี้ก็ต้องห้าที่ทำเลไม่สิละมั้ง ตรงนี้มันเก็บง่ายมันยกง่ายไงจ๊ะ เดี๋ยวป้าอ้อยจะมาค่ายวันนี้จะค่ายกระถางละ200 บาทเท่านั้นนะจ๊ะเพื่อนๆจ้า200 บาทเท่านั้น ไม่มีโปร100ไป5ต้นแล้วมันไม่มีจ้ะก็คือจะเป็นบอนซี่ที่ป้าอ้อยมาค่ายทางอาทิตย์นี้แหละ แล้วมันก็เลือกจากการเอฟบ้างอะไรบ้างบางต้นก็คือ ราคาก็เกินที่200อะไรอะตอนนี้ก็จะมาเลยเพื่อบอกแหละ จะคืนกำไรให้เพื่อนๆเนาะเมื่อวานก็มีคืนกำไรไปแล้วเพราะว่าเมื่อวานเป็นวันเกิดก็เป็นโปรพิเศษไม่เป็นไร วันนี้ก็อยากจะคืนอีกมาเริ่มจากต้นที่หนึ่ง ต้นที่หนึ่งอันนี้มีนามว่าราชดำเนินอันนี้อยู่ตับถนนนะจ๊ะราชดำเนิน ห้ายากอยู่นะเพื่อนๆไม่ได้ห้าง่ายๆนะจ๊ะเนี่ยอะไรอีกไม่รู้อีซ่องนอมันขึ้นอยู่ด้วยกันแต่ไม่ใช่ลูกมันหรอก <laughs> พออันนี้ป้าอ้อยแยกนอมาเนาะอันนี้ราชดำเนิน200 บาทจ้ะ แล้วก็อันนี้จำชื่อไม่ได้อะ ไม่รู้อะไรไม่รู้ ลูกไม้หรือเปล่าก็ไม่รู้หรือบอนไม่รู้อะ ป้าอ้อยไอ้นี้เหมือนจะมันยุบหรือไงเนี่ยแล้วป้าอ้อยก็ไปยกมันมาหรือไงนี่แหละ ป้าอ้อยจำไม่ได้จริงๆนะเอาที่หลับได้แต่มันช่วยอยู่นะ200มันกัดมันยักนะ แต่มันไม่มีหู้นะมันมีหู้ มันไม่มีหู้เนี่ย อันนี้ก็200 บาทบอนไม่รู้ชื่อนะใช่ปะ ฮะผู้เท้าเฝ้าเรือนเหรอ โอ๊ยไม่ค่ายเพื่อนๆเก็บก่อน ไม่มีอันนี้ผู้เท้าตัวเถมอะ ขอโทษขอโทษ <laughs> เพราะไอ้หนูลูกหมายขอโทษนะจ๊ะ นึกว่าลูกหมายหรือบอลลืมชื่อไม่เห็นป้ายชื่อเราตอนยกมาใบมันบัง อันนี้มีนามว่าทศกัณฐ์จ้ะ ทศกัณฐ์มีลูกกัสซี่แล้วเพื่อนๆทศกัณฐ์ต้นนี้ก็200 บาทกระทั่งนี้เนาะ200 บาทโอ้โหมันได้เปล่านี่เพื่อนๆมีลูกมีหัวนะทศกัณฐ์ ทศกัณฐ์ก็จะมาว่าไปคนก็ตามห้ากันอยู่นะจ๊ะตอนนี้ อันนี้โอ้โหเป็นฟอร์มกอพลึบอันนี้ก็คือไก่ทองประเสริฐ เพื่อนๆจ้าไก่ทองประเสริฐกอขนาดนี้เป็นน้ำเป็นเนื้ออย่างนี้โอ้โหนี่อ้าวจริงๆอันนี้ให้ดูเลย เนี่ยเห็นป่ะจ๊ะ200 บาทไก่ทองประเสริฐ ต่อไปหนุมานหักด่าน อันนี้ไม่มีใครซื้อไม่เสียใจหรอกมีลูกแล้วจ้ะมีลูกอันนี้อ๋อมีลูกหนึ่งต้นหักด้านต้นนี้ใครจะรับป้อยข้อที่200 บาทจ้ะกระถางละ200มีค่าส่ง70 บาทจ้ะมาเมาที่70ทุกกระถางเลยอันนี้ก็คือทศกัณฐ์เหมือนกันแต่ไม่มีลูก อันนี้ก็200 บาทใส่แม่พันธุ์เพื่อนๆโอ้มันเด้ไปเด้นี่ก็ดูสิการมัน ออกมาจากไอ้นี้แล้วไอ้ที่หมายที่ปักคำไว้อะ อุ๊ย เป็นบอลมีหัวแล้วนะจ๊ะ สามารถทำจำนวนได้โอ้บอลคัสซี่แล้ว การใหญ่ขนาดนี้การเท่าการลูกโป่งแล้วอ่ะนี่ทศกัณฐ์200 บาทจ้ะทศกัณฐ์200มีซ่องต้นแล้วก็ไก่ทองประเสริฐอีกแหละก็200เหมือนกันเนาะเท่ากันอันนี้อาจจะกัดซี่ดีกว่าต้นน้อยกว่าอันนู้นกัดซี่น้อยต้นเยอะแล้วก็อันนี้คืออินทรชิตหน้าชมพู ไม่ค่อยมีนะจ๊ะอินทรชิตหน้าชมพูโดยมักจะมีหน้าทอง และอันนี้ก็เนี่ยโอ้โหมีนอลูกมีลูกมีเต้า200มันถูกที่สุดแล้ว ไซนี้เขาไม่ค่ายกันหรอกจ้ะ200ก็ค่าย300-400นู่นแหละจ้ะ ต่อไปกระถางแปดก็200เหมือนกันจ้ะเทวกรรมลังรักเพื่อนๆเทวกรรมลังรักนี่นะจ๊ะเทวกรรมมันไม่ป้ายนี่มันออกใบไม้เพิ่งป้ายน้อยเดียวอันนี้ <laughs> เพราะมีซ่องกระถางมันช่วยนะเทวกรรมลังรัก200 บาทจ้ะนี่ สามารถไอ้นี้ได้เลยอันนี้อะส่งไข่ อะส่งไข่นี่มีซ่องต้นในกระถางก็200 บาทเท่ากับต้นละบาทต้นละบาทต้นละร้อยนี่แล้วด่างนี่ด่าง อะส่งไข่จริงๆนะด่างไม่มีที่สิ้นสุด200 อันนี้ยุบเพื่อนๆ เอาที่รับได้ ยุบแล้วมันโผล่มันอันที่จริงเนี่ยมันเสียราคาแต่ค่ายไง อันนี้คือเจ้าจักรพรรดิดูสิมันไปออกอยู่ข้างนอกมันเลยกอเบลเลอร์ประเทศ โอ้ยกอนะแล้วป้าอ้อยอุตส่าห์จะเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์ <laughs> เลยนี่เก็บไปเก็บมามีสามกอ เออเอามาค่ายสักกอนึงก็ อันนี้มันเพิ่งโพ่นะจ๊ะเดี๋ยวเอาไหมเดี๋ยวพันให้ไหม ก็ดูสิมันเพิ่งโพ่แล้วเด้งไปเด้งมาไปอยู่ข้างนอกหมดเลยนี่เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวป้าอ้อยห้าก่อน ห้าล็อกก็แงบ นี่เห็นไหม อะไรนะเมื่อกี้เจ้าจักรพรรดิเจ้าจักรพรรดิ200 บาทจะเจ้าจักรพรรดิเออใครอยากจะไปเลี้ยงสวยๆสวยๆเดี๋ยวมันก็ด่างกระไปอีกแหละใบไม้ออกมายังไงนี้เลยกูไปรัน <laughs> ไม่ใช่นะเจ้าจักรพรรดิฟอร์มกอ200 บาทจ้ะ เจ้าจักรพรรดิ ต่อไปอันนี้คือจอมทัพจ้ะ จอมทัพก็ไม่ค่อยมีแล้วนะอย่าไปมองเห็นว่าอุ้ยเป็นไอ้นี้ชื่อก็ดีเพื่อนๆใบก็หน้าใบก็ใหญ่แล้วพอมันโดนแดดโดนตะวันนี่เงาวับอันนี้ป้าอ้อยเนาะอยู่สแลน80มันเลยซี่แบบนี้จ้ะ กำลังเก็บตังค์จะเปลี่ยนสแลนอยู่200 บาท กระทั่ง8 นิ้ว ต่อไปอันนี้ข้าวเฝ้าพึ่งโพเหมือนกันดูทีนี้ ผูกไว้ตรงนี้มันเด้งออกมาข้างนอกนี่หมดเลยนะเพื่อนๆเอานี้ เนี่ยที่ไม่ทอดออกเพื่อเป็นพยานว่าป้าอ้อยมันเพิ่งโผล่มาจริงๆนี่ต้องมาผูกเข้าไม้รวบเข้าไม้เห็นปะพออีนอที่เขาเพิ่งโผล่พ้นมาเขาก็ ออกไปอยู่ข้างนอกหมดแหละ อันนี้คือข้าวเฝ้าเพื่อนๆข้าวเฝ้า เอาไปกำลังนี้แล้วดีเพื่อนๆ <laughs> กำลังเพิ่งโผล่เนี่ยมันได้ไม่โรย200จ้ะอ่ะให้ดูต้นนี่อ่ะ200ข้าวเฝ้าไม่ค่อยมีนะจ๊ะอมพระพานะเยอะข้าวเฝ้าไม่ค่อยมี มีข้าวเฝ้าก็ต้องมีอมพระพาจ้ะนี่อมพระพาอันนี้ก็200ใบละ100อ่ะแล้วแต่เพื่อนๆจะพูดให้ <laughs> แล้วแต่ใครจะเอาไปโบกเตาหรือว่าใครจะเอาแบบตะมุตะมิเห็นไหมมีทั้งข้าวเฝ้า มีทั้งอมพระพา200เหมือนกันจ้ะเอาละ วันนี้ป้าอ้อยก็มีเรื่องราวดีๆเนาะการแยกบอนซี่นะจ๊ะแยกหน่อบอนซี่เรือนราหุ้นแล้วใครสนใจก็ คอยติดตามป้าอ้อยไว้เดี๋ยวป้าอ้อยก็มีมาแบ่งปันเพื่อนๆนี่แหละจ้ะต้นละ100 200ก็ว่าไปเนาะตามที่เขาจะเกิดมาหรืออะไรก็เนาะไม่ว่ากัน สุดท้ายนี้ป้าอ้อยก็ขอขอบคุณนะจ๊ะขอขอบคุณจากใจจริงๆขอขอบคุณทุกคำอวยพรนี่เลยแล้วป้าอ้อยก็อยากจะให้ ป้าอ้อย <laughs> ดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องบอนซี่ตลอดไปให้ยืนยงยาวนานป้าอ้อยก็ผ่านมาแล้ว1 ปีกว่าๆแล้วป้าอ้อยก็อยากจะทำให้มันดีๆนะจ๊ะ เพื่อนใหม่ฝากเพื่อนใหม่ที่เพิ่งแหวกเข้ามาก็ช่วยฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าอ้อยด้วยนะจ๊ะขอขอบคุณเพื่อนเก่ากัลยาณมิตรที่ดีที่ติดตามป้าอ้อยมาตั้งแต่8 กันยาปีที่แล้วแล้วก็8 กันยาปีนี้จ้ะแล้วก็หวังว่าเราก็จะมี8 กันยาทุกๆปีและต่อๆไปอีกนะจ๊ะสุดท้ายนี้วันนี้ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีมีความสุขทุกคน ถ้าป้าอ้อยพูดผิดพลั้งพลาดประการใดป้าอ้อยต้องขอโทษมาณที่นี้ด้วยนะจ๊ะวันนี้ป้าอ้อยต้องไปก่อนจ้ะสวัสดีจ้า